ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ YAMAHA NMAX ครับก็วันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการก็คือช่องชาร์จ USB ครับ USB เป็น ตัวรู Type C ครับแบบใหม่ก็มีนะครับมีอย่างละหนึ่งช่องครับใช้งานได้ทั้งสองช่องเลยนะครับ ก็แล้วก็จะมีวัดโวลต์แบตเตอรี่ครับตัวรถครับตัวนี้เป็นโวลต์แบตเตอรี่ตัวรถครับเปิดกุญแจมาก็คือใช้งานได้เลยครับ อันนี้ 12.9 นะครับที่คือค่าโวลต์ไฟที่ตัวรถนะครับแบตเตอรี่ที่ตัวรถนะครับ ก็วิธีการดูก็คือเมื่อ ทำการขับขี่หรือการสตาร์ทนะครับ ก็ตัวเลขก็จะวิ่งเพิ่มขึ้นก็คือแสดงให้เห็นว่า ไดชาร์จรถเราทำงานปกติดีอยู่นะครับ อันนี้คือค่าปกติของ NMAX ก็คือประมาณ 14 นะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อ เปิดกุญแจมาถ้ามันต่ำไปกว่า 12 ลงไปนี่ก็คือ แบตประจุแบตอาจจะเริ่มเสื่อมแล้วครับ ก็ มาที่ USB ตรงนี้ครับใช้งานได้ทั้งสองช่องเลยก็คือเหมาะกับการชาร์จโทรศัพท์นะครับชาร์จกล้องนะครับ gadget ต่างๆครับหรือว่าสาย food delivery หรือสายส่งคนส่งของก็ใช้งานได้ครับ ใช้งานโทรศัพท์บ่อยแบตหมดไวก็เสียบชาร์จได้ตลอดเลยครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับเมื่อใช้งาน เสร็จแล้วไม่ใช้แล้วก็คือปิดให้สนิทครับกันฝุ่นกันฝนได้นะครับ โอเคครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้ใต้คลิปนะครับจะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับทั้ง Line แอดและ Facebook นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ